สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โครงการเผยแพร่ความรู้ทางกฎหมายออนไลน์ของศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดอุดรธานี ครั้งนี้เป็นครั้งที่สิบ ที่เราได้พูดคุยกันเกี่ยวกับความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ ครั้งนี้เราจะมาพูดถึงความผิดฐานนำข้อมูลบิดเบือน ข้อมูลปลอม หรือข้อมูลอันเป็นเท็จ หรือข้อมูลอันมีลักษณะลามกเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เพื่อเผยแพร่หรือส่งต่อข้อมูลดังกล่าว ตามบทบัญญัติมาตรา สิบสี่ ตามพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พอศอสองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้ถูกยกเลิก และแก้ไขเพิ่มเติมโดยพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ฉบับที่สอง พอศสองพันห้าร้อยหกสิบ ความผิดตามมาตรา สิบสี่ วงเล็บหนึ่งโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนอันไม่ใช่การกระทำความผิด ฐานหมิ่นประมาทตามประมวลกฎหมายอาญา องค์ประกอบความผิดตามอนุมาตรานี้ เริ่มที่คำว่าโดยทุจริต หรือหลอกลวง คำว่าโดยทุจริตเนี่ยหมายความว่า เพื่อแสวงหาประโยชน์ที่มิควรได้โดยชอบด้วยกฎหมาย สำหรับตนเองหรือผู้อื่น ซึ่งอาจจะเป็นประโยชน์ในทางทรัพย์สินหรือประโยชน์ที่ ไม่ใช่ทรัพย์สินก็ได้ ส่วนคำว่าหลอกลวง ไม่มีนิยามในทางกฎหมาย แต่ความหมายตามพจนานุกรมคือการแสดงข้อความอันเป็นเท็จ หรือ ปกปิดข้อความจริงซึ่งควรบอกให้แจ้ง เพื่อให้บุคคลอื่นเข้าใจผิด หมายความว่าการกระทำความผิดตามมาตรานี้เนี่ยคือมีเจตนาที่จะแสวงหาผลประโยชน์ หรือเจตนาที่จะทำให้ บุคคลอื่นเข้าใจผิด โดยให้ข้อมูลที่บิดเบือน ข้อมูลปลอมหรือข้อมูลเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน ถึงแม้ ความเสียหายอาจจะยังไม่เกิดขึ้น แค่น่าจะเกิดก็ เป็นความผิดสำเร็จ แต่มีข้อยกเว้นนะครับว่าถ้าเป็นการกระทำความผิดฐานหมิ่นประมาท ตามประมวลกฎหมายอาญา ไม่ให้ถือว่าเป็นความผิด ตามพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ก็คือให้ไปดำเนินคดี อาญาฐาน หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาแทน ตัวอย่างการกระทำความผิดนะครับเช่นการ เปิดร้านค้าออนไลน์ เสนอขายสินค้า หลอกให้ผู้ซื้อโอนเงินโอนเงินมานะครับโดยไม่มีสินค้าหรือการนำ คิว อาร์ Code ไปติดทับไว้บนจักรยานเพื่อ หลอกให้ ผู้เช่าจักรยานเนี่ยสแกนชำระเงินและทำการโจรกรรมเงินจาก กระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์ผ่านการใช้ คิว อาร์ Code โดยการชักนำไปยังเว็บไซต์ปลอมที่หลอกให้เหยื่อกรอกข้อมูลส่วนบุคคล เป็นการนำเว็บไซต์ปลอมเข้าสู่ระบบ เป็นความผิด ตามมาตรานี้ หรือการเสนอขายอาหารเสริมเครื่องสำอางยารักษาโรคโดยอ้างสรรพคุณการรักษาหรือ ผลทางสุขภาพอันเป็นเท็จก็ หรือแม้กระทั่งการประกาศรับสมัครงานออนไลน์นะครับโดยหลอกให้ชำระเงินค่าประกันการทำงานหรือค่า บริการจัดหางานซึ่ง ไม่ได้มีการรับสมัครจริงหรือหลอกลวงเหยื่อ เพื่อเพิ่มยอดคลิกเพื่อหวังผลทางธุรกิจจากโฆษณาออนไลน์หลอกให้เข้าร่วม ธุรกิจเครือข่ายออนไลน์ โดยไม่มีการทำธุรกรรมหรือ ลงทุนจริงหรือ การอ้างขอรับบริจาคเพื่อการกุศล ช่วยเหลือบุคคลหรือสัตว์ป่วย หรือองค์กร สาธารณะผู้ประสบภัย ซึ่งเป็นความเท็จนะครับโดยมีการแจ้งเลขบัญชีธนาคารเพื่อขอรับเงินบริจาค เหล่านี้นะครับล้วนเป็นความผิดฐานนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ ระบบคอมพิวเตอร์ ข้อสังเกตนะครับว่าการ ถ้าเป็นการโพสต์หรือแชร์เรื่องราวข่าวสารอันเป็นเท็จ หรือบิดเบือนเช่นการเผยแพร่ข้อมูลประสบการณ์ในการใช้สินค้าหรือที่เรียกกันว่ารีวิวสินค้า หากเป็นความเท็จ ก็อาจจะ เป็นความผิดตามมาตรานี้ หรือในกรณีที่มีการรับจ้างกดไลค์กดแชร์ก็อาจจะเป็นความผิด หรืออาจจะไม่เป็นความผิดก็ได้ก็ต้องดูว่ามีการปลอมแปลงบัญชีผู้ใช้ เพื่อให้เข้าไปกดไลค์ได้หลายๆครั้ง เพื่อเพิ่มยอดไลค์ที่ไม่เป็นความจริงอะไรอย่างนี้นะครับก็อาจจะทำให้บริษัทที่เขาเข้ามาโฆษณาต้องเสียเงินตามจำนวนยอดไลค์ที่ไม่เป็นความจริงอย่างนี้ก็อาจจะเป็นความผิด และบางครั้งนะครับยอดไลค์ก็อาจจะทำให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยเขา พิจารณา ในการซื้อสินค้าและบริการอันนี้ก็ต้อง พึงระวังไว้นะครับ ส่วนการใช้วิธีการทางเทคนิคเพื่อเพิ่มยอดผู้ติดตามและผู้กดชื่นชอบในบัญชีผู้ใช้งานสื่อสังคมออนไลน์ของตน เพื่อต้องการให้ตนเป็นผู้มีชื่อเสียงหรือต้องการเป็นเน็ตไอดอล ถ้าทำไปเพื่อขายสินค้าหรือบริการหรือแสวงหาประโยชน์ที่ไม่ควรได้ถือเป็นการหลอกลวง และนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบ คอมพิวเตอร์หรือไม่ ก็คงต้องดูว่าประชาชนทั่วไปได้รับความเสียหายหรือไม่นะครับหากทำไปเพียงเพื่อให้ตนได้รับชื่อเสียง แต่ไม่มีใครได้รับความเสียหายก็คงไม่เป็นความผิด ส่วนใครจะมาจ้างโฆษณาหรือรีวิวสินค้าในภายหลัง เกิดจากที่ตัวเองมีชื่อเสียงแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับแต่การให้ดาราหรือบุคคลสาธารณะที่มีชื่อเสียงมาช่วยรีวิวสินค้าเป็นการนำข้อมูลบิดเบือนเข้าสู่ ระบบคอมพิวเตอร์หรือไม่ น่าจะเสียหายแก่ประชาชนหรือบุคคลทั่วไปหรือไม่ในการตัดสินใจใน ที่จะใช้บริการหรือเลือกซื้อผลิตผลิตภัณฑ์นะครับเป็นการหลอกลวงผู้บริโภคให้เกิดความน่าเชื่อถือหรือเป็นเพียงเทคนิคการขายเป็นเพียงกลยุทธ์ทางการตลาดอันนี้ก็ต้องว่ากันเป็นเรื่องๆนะครับ และถ้าถามว่าใครเสียหายก็ต้องย้อนกลับไปนะครับว่าใครได้รับประโยชน์ แล้วประโยชน์ที่ได้คืออะไร แน่นอนว่าถ้าประโยชน์ที่ได้นั้นเป็นทรัพย์สินนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนว่าต้องมีผู้ที่เสียประโยชน์ แต่จะเป็นบุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือประชาชนก็ต้องดูว่าหลอกลวงใคร แต่ถ้าประโยชน์ที่ได้นั้นเป็นเพียงชื่อเสียง ได้เป็นเน็ตไอดอลแล้วภายหลังมีคนมาจ้างให้ไปรีวิวสินค้าไปเป็นพรีเซนเตอร์อย่างนี้ก็ เหมือนที่ได้กล่าวไปนะครับว่าคงจะไม่ผิดอะไรเพราะเขาก็อาศัย ชื่อเสียงของ คนคนนั้นในการโปรโมทสินค้าของเขานะครับแต่ต้องไม่ลืมนะครับว่าการรีวิวหรือโปรโมทสินค้าของดาราหรือบุคคลสาธารณะที่มีชื่อเสียง ก็อาจจะเป็นความผิดได้เช่นเดียวกันครับ เรามาดูตัวอย่างคำพิพากษาศาลฎีกาครับ เป็นคำพิพากษาศาลฎีกาที่ หกเจ็ดเก้าสี่ทับสองห้าหกหนึ่งครับโจทก์ฟ้องว่าจำเลยกระทำความผิด ฐานนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์เป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนตามพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา สิบสี่ วงเล็บหนึ่งเดิม แต่ระหว่างการพิจารณาคดีของศาลฎีกาได้มีพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ฉบับที่สองนะพ.ศ. สอง พันห้าร้อยหกสิบ มาตรา แปด ให้ยกเลิกความในมาตรา สิบสี่ แห่งพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งมาตรา สิบสี่ วงเล็บหนึ่ง ที่แก้ไขใหม่นะครับใช้กับกรณีกระทำการโดยทุจริตหรือหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ทางอินเทอร์เน็ตหรือทางออนไลน์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมหรือเท็จที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน แต่ไม่ใช้กับกรณีนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เพื่อเป็นการใส่ความผู้อื่นโดยประการที่น่าจะทำให้ผู้อื่นนั้นเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชัง ซึ่งมีบทบัญญัติตามประมวลกฎหมายอาญาระบุไว้ว่าเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทแล้วนะครับการกระทำของจำเลยตามฟ้องจึงไม่มีมูลความผิดตามพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับ คอมพิวเตอร์พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา สิบสี่ วงเล็บหนึ่งที่แก้ไขใหม่ต่อไป นะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สอง วรรคสอง ทีนี้เรามาดูความผิดตามมาตรา สิบสี่ วงเล็บสองนะครับเป็นการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายต่อการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของประเทศ ความปลอดภัยสาธารณะความมั่นคงในทางเศรษฐกิจของประเทศหรือโครงสร้างพื้นฐานอันเป็นประโยชน์สาธารณะของประเทศ หรือก่อให้เกิดความตื่นตระหนกแก่ประชาชน ความผิดตามอนุมาตรานี้ไม่ต้องอาศัยเจตนาหลอกลวง หรือเจตนาทุจริต ไม่ต้อง แสวงหาผลประโยชน์ ไม่ต้องมีเจตนาว่าจะให้ใครเชื่อ แต่สำคัญว่าต้องเป็นข้อมูลอันเป็นเท็จ และการนำเข้าสู่ระบบ คอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จนั้นน่าจะเกิดความเสียหายต่อการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของประเทศ การนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จนั้นน่าจะเกิดความเสียหายต่อความปลอดภัยสาธารณะ การนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จนั้น น่าจะเกิดความเสียหายต่อความมั่นคงในทางเศรษฐกิจของประเทศ หรือ ก่อให้เกิดความเสียหายต่อโครงสร้างอันเป็นพื้นฐาน อันเป็นประโยชน์สาธารณะของประเทศ หรือการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จนั้นก่อให้เกิดความตื่นตระหนกแก่ประชาชน และต่อให้ความเสียหายยังไม่เกิดก็เป็นความผิดสำเร็จ ผู้กระทำความผิดก็จะต้องรับโทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ความผิดตามมาตรา สิบสี่ วงเล็บสามเนี่ยเป็นการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆ อันเป็น ความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรหรือความผิดเกี่ยวกับการก่อการร้ายตามประมวลกฎหมายอาญา ความผิดตามมาตรานี้ยิ่งไม่ต้องอาศัยเจตนาหลอกลวงหรือเจตนาทุจริต และไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลอันเป็นเท็จ ต่อให้เป็นความจริง แต่หากเป็นภัยต่อความมั่นคงของรัฐหรือเกี่ยวกับการก่อการร้าย ก็เป็นความผิดที่ผู้กระทำต้องรับโทษจำคุก ไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ความผิดตามมาตรานี้พิจารณาจากลักษณะของข้อมูลคอมพิวเตอร์ กล่าวคือเป็นข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่ใช้ กระทำความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรหรือความผิดเกี่ยวกับ การก่อการร้ายตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งศูนย์เจ็ดถึงมาตราหนึ่งสามห้าและมาตราหนึ่งสามห้าทับหนึ่งถึงมาตราหนึ่งสามห้าทับสาม ดังนั้นการกระทำความผิดตาม มาตราสิบสี่วงเล็บสามนี้ผู้กระทำอาจต้องรับผิดตามประมวลกฎหมายอาญา หมดมาตราที่กล่าวมาแล้วด้วยนะครับ ต่อไปความผิดตามมาตราสิบสี่วงเล็บสี่นะครับเป็นการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆอันมีลักษณะลามก และข้อมูลคอมพิวเตอร์นั้นประชาชนทั่วไปเข้าถึงได้ ความผิดตามมาตราสิบสี่วงเล็บสี่เป็นความผิดฐานนำเข้าสู่ ระบบคอมพิวเตอร์ไม่ว่าจะเป็นภาพเสียงตัวอักษร ที่มีลักษณะ ลามกอนาจารในเรื่องเพศ และการจะเป็นความผิดตามมาตรานี้เนี่ยหนึ่งองค์ประกอบที่สำคัญคือต้องเป็นข้อมูลที่ ประชาชนทั่วไปเข้าถึงได้ หมายถึงมีการแชร์ข้อมูลในที่สาธารณะหรือตั้งค่าสาธารณะไว้ ในเว็บเพจส่วนตัว แต่หากเป็นการตั้งค่าส่วนตัวไว้แล้วมีผู้เจาะข้อมูลเข้าไปแล้วนำไปเผยแพร่เช่นนี้นะครับผู้ที่นำไปเผยแพร่เท่านั้นนะครับที่จะเป็นความผิด เรามาดูตัวอย่างคำพิพากษาศาลฎีกานะครับ เป็นคำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งหนึ่งแปดแปดทับสองห้าหกหนึ่ง โจทก์บรรยายฟ้องว่าจำเลยนำภาพและวิดีโอลามก ส่งเข้าระบบคอมพิวเตอร์ส่งให้บุตรสาวโจทก์ดูเพื่อประจานโจทก์ ซึ่งมีเพียงจำเลยและบุตรสาวโจทก์เท่านั้น ที่มีรหัสในการเข้าดูประชาชนทั่วไปไม่สามารถเข้าไปดูได้ หากไม่ทราบรหัส จึงไม่เป็นความผิดตามพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พศสองพันห้าร้อยห้าสิบมาตราสิบสี่วงเล็บสี่ ต่อไปเป็นความผิดตามมาตราสิบสี่วงเล็บห้านะครับเผยแพร่หรือส่งต่อซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์โดยรู้อยู่แล้วว่าเป็น ข้อมูลคอมพิวเตอร์ตามวงเล็บหนึ่งวงเล็บสองวงเล็บสามวงเล็บสี่ครับ ที่เราได้กล่าวมา ความผิดตามมาตรา สิบสี่ วงเล็บห้านี่มีองค์ประกอบความผิดที่แตกต่างจาก อนุหนึ่งถึงอนุสี่ซึ่งเป็นเรื่องการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ แต่องค์ประกอบความผิดตามอนุมาตรานี้เป็นเพียงการเผยแพร่หรือส่งต่อข้อมูลโดยรู้อยู่แล้วว่าเป็นความผิด ตามมาตราต่างๆที่กล่าว ตัวอย่างพิพากษาศาลฎีกานะครับเป็นคำพิพากษาศาลฎีกาที่ สองเจ็ดเจ็ดแปดทับสองห้าหกหนึ่ง พรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ฉบับที่สอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบ มีผลใช้บังคับ นับแต่วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ อันเป็น เวลาระหว่างพิจารณาของศาลฎีกา โดยความในมาตราแปดให้ยกเลิกความในมาตราสิบสี่แห่งพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ และให้ใช้ความที่บัญญัติใหม่แทนโดยมาตราสิบสี่ที่บัญญัติใหม่ได้ยกเลิกความในมาตราสิบสี่วงเล็บหนึ่งจากเดิมที่บัญญัติว่า นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชน โดยบัญญัติความในวงเล็บหนึ่งใหม่นะครับเป็นว่า โดยทุจริตหรือหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนอันไม่ใช่การกระทำความผิดฐานหมิ่นประมาทตามประมวลกฎหมายอาญา กรณีเป็นเรื่องกฎหมายที่บัญญัติในภายหลังกำหนดองค์ประกอบความผิดฐานนำเข้าข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จว่า ต้องไม่เป็นการกระทำความผิดฐานหมิ่นประมาทตามประมวลกฎหมายอาญาด้วยจึงจะเข้าเกณฑ์เป็นความผิด เมื่อคดีได้ความว่าการกระทำของจำเลยที่สอง เป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามสองแปด การกระทำของจำเลยที่สองย่อมไม่เป็นความผิดตามพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตราสิบสี่วงเล็บหนึ่งที่บัญญัติในภายหลังตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองวรรคสองและจำเลยที่สองย่อมไม่มีความผิดตามมาตราสิบสี่วงเล็บห้าซึ่งเป็นบท ความผิดฐานเผยแพร่หรือส่งต่อซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์โดยรู้อยู่แล้วว่าเป็นข้อมูลคอมพิวเตอร์ตามมาตราสิบสี่วงเล็บหนึ่งด้วย กรณีเป็นปัญหาข้อกฎหมายที่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยแม้จำเลยที่สองจะมิได้ฎีกาในปัญหาข้อกฎหมายนี้ ศาลฎีกาย่อมมีอำนาจยกขึ้นวินิจฉัยได้ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา หนึ่งแปดห้า วรรคหนึ่ง หนึ่งเก้าห้า วรรคสองประกอบมาตราสองหนึ่งห้าและสองสองห้า สุดท้ายนะครับความผิด ตามมาตราสิบสี่วรรคสอง เป็นการกำหนดโทษให้น้อยลงและให้เป็นความผิดอันยอมความได้นะครับสำหรับผู้กระทำความผิด รวมถึงผู้ที่เผยแพร่หรือส่งต่อข้อมูลตามวรรคหนึ่งวงเล็บหนึ่งคือการ กระทำการโดยทุจริต หรือโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอม ไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ ที่ไม่ได้กระทำต่อประชาชนทั่วไป แต่เป็นการกระทำต่อบุคคลใดบุคคลหนึ่งโดยเฉพาะโดย ก็มีการกำหนดระวางโทษให้น้อยลงนะครับเป็นการระวางโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ แต่ทั้งนี้ก็ต้องไม่ลืมนะครับว่าจะดำเนินคดีตามพรบคอมได้จะต้องไม่ใช่การกระทำความผิดฐานหมิ่นประมาทเพราะความผิดฐานหมิ่นประมาทจะต้องดำเนินคดีตามประมวลกฎหมายอาญา นั่นเองนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ